ไม่ทางหนู โอเคค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเปิดงานกันอย่างยิ่งใหญ่เลย
ครับบรรยากาศสนุกดีครับบรรยากาศคึกคักแล้วก็มีแฟนคลับของน้องๆแล้วก็ ผู้ชมที่ชอบดูภาพยนตร์นะครับมากันมากมายแล้วก็สื่อมวลชนด้วยก็ทำให้รู้สึกว่าตื่นเต้นและคึกคักและสนุกกับงานวันนี้มากครับ
วันนี้แบบมีแฟนๆมาให้การต้อนรับเรารู้สึกไงบ้าง
อันนี้ต้องถามน้องน้องแบงค์กับน้องๆครับว่าเป็นไงบ้างแฟนๆมาเยอะวันนี้
ก็ พวกเราก็ดีใจนะครับที่มีแฟนคลับมาให้กำลังใจกันแบบ มากมายเลยนะครับ ทุกคนก็มา support ศิลปินที่ทุกคนรักอะไรอย่างเงี้ยครับและที่สำคัญนะครับ อย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ทุกคนตั้งใจมากๆนะครับแบงค์เชื่อว่าแฟนคลับของน้องๆทุกคนก็พร้อม support เต็มที่นะครับพร้อมที่จะทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยทะยานสู่100 ล้านนะครับ <laughs> พูดไปก่อน
100 ล้านนะฮะ
แล้วด้าน พี่หญิง
พี่หญิง
ทำไมนะคะ
รู้สึกไงบ้างคะที่แฟนๆให้การต้อนรับเยอะมาก
ก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกัน เยอะๆแล้วกันเพราะว่าน่าจะเข้าภาพยนตร์โรงภาพยนตร์จริง15 พฤษภาอาทิตย์หน้านะคะก็วันนี้เป็นรอบสื่อใครที่ได้ดูวันนี้แล้วประทับใจอะไรก็ช่วยกัน
ไปแบบ
โพสต์แล้วก็แบบให้คนอยากมาดูกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รีวิวได้ แต่อย่าเพิ่ง spoil นะครับเดี๋ยวว่าให้มาดูเองให้มาดูกันเอง
แต่ อย่าเพิ่ง spoil เหมือนพวกเรานะคะพวกเรา spoil
แค่บอกสนุกสนุกยังไงพอ
พวกเรา spoil กันไปหมดแล้ว
สนุกยังไงแบบน่าลุ้นยังไงให้มาชมกันเพราะว่าก็อยากให้หนังไทยแบบว่าประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องเลย
นะฮะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าเรื่อง horror เรื่องผีมันเป็นเรื่องแบบ คู่คนไทยอยู่แล้ว
ใช่ใกล้ตัวคนเราอยู่แล้ว
ย่อยง่ายสนุกแล้วก็มีข้อคิดค่ะ
ครับ
ซึ่งหลายคนก็ต้องถามถึงความน่ากลัวค่ะพี่หญิงว่าแบบโอ๊ยเรื่องนี้แบบเลเวลความน่ากลัวจะอยู่ในระดับไหน
ให้กี่กะโหลกเลยครับ
เอาจริงๆไหมคะตอนถ่ายหญิงยังกลัวเลยอะตอนถ่ายพวกเรายังกลัวเลยอะหญิงก็รู้สึกว่า ภาพยนตร์ที่คนเล่นเองตอนถ่ายด้วยบรรยากาศด้วยอะไรต่างๆเรายังกลัวเลยจะถ่ายทอดออกมาให้คนที่นั่งดูอยู่ในโรงภาพยนตร์หญิงเชื่อว่าก็คงต้องน่ากลัวเหมือนกันเพราะขนาดพวกเราอะยังมองหน้ากันแล้วแบบ
อืม
เลิกลักเลย
เลิกลักเลิกลักเลยเพราะว่ามันบรรยากาศทุกอย่าง
จริง
มันส่งมากๆให้พวกเราแบบ กลัวขนาดหญิงเป็นผีเองหญิงยังต้องสวดเลยค่ะ
ๆ เมื่อกี้ยัง
ใช่
เล่น
แอบเมาส์กันอยู่ข้างหลังเลยว่าผีเองยังต้องเหน็บพระ
ผียังต้องเหน็บพระเลยค่ะเพราะว่าบรรยากาศมันได้จริงๆต้องไปดูกันเองเพราะว่ามันทั้งเรื่ององค์ประกอบ
ใช่ แสดงเป็นผีเหน็บ
art หรือว่าเรื่องของการแสดงแล้วก็เรื่องของตัวละครทุกตัวมัน
ครับ
location ด้วยอะไรด้วยคือแบบ มันแปลกๆอยากให้ได้ดูจริง
เพราะว่าเขาบอกว่า location ก็คือ
ของจริงครับ
สถาน ยังไงคะพี่ออน
ๆพี่ออยคะ
ทำไมจะต้องเพิ่มความน่ากลัวให้มันมากขนาดนั้น
คือ location เนี่ยผมเป็นคนเชื่อเรื่องถ้าไปถ่าย location ไหนแล้วมันมีความเขาเรียกว่าสะพรึงอยู่เนี่ยมันจะทำให้ บรรยากาศของการถ่ายทำมันจะน่ากลัวแล้วก็นักแสดงก็จะมีความรู้สึกไปด้วยนะครับแล้วก็เลยเลือกที่นี่นะแล้วก็ที่นี่มีเรื่องเล่าเขาจะมีเรื่องเล่าเวลาไปถ่ายก็จะข ที่นั่นเขาจะบอกว่าพี่เอาจริงเหรอที่นี่เจอกันจริงๆนะอะไรเงี้ยเราก็ดีเลยน้องดีดีดี
จริงครับผม
แต่ไม่บอกนักแสดง
แต่ไม่บอกนักแสดงไม่บอกครับไม่บอกให้เขา
แต่ไม่บอกนักแสดงเลย
จริงเหรอคะทุกคนไม่รู้
เจอกันเอง
กล่องเลยตอนแรก
ว่าสถานที่
นักแสดงสัมผัสได้เองครับจริงๆ
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้
เขาเจอกันเองครับ
ครับ
อ่ะ
เจอกันเอง
ถ้าอย่างนั้นเราเล่าให้ฟังหน่อยว่าเออสัมผัสอะไรได้ใครสัมผัสอะไรได้
คนเจอใครเจอบ้าง
แอบเล่าไปในอาคารคุมโปรงเมื่อวานที่ไปกับพี่หญิงมาแล้วก็คือตั้งแต่ความหนาของฝุ่นความผุของโต๊ะไม้หรือแม้แต่หนังสือพิมพ์ยังเป็นปีเก่าๆที่แบบว่าเอ๊ะอาร์ตเขาไปหามาได้ยังไงเนาะ
อ่า
นักแสดงรับเชิญ
จน นักแสดงรับเชิญที่บอกไปว่าเป็นพี่วัน challenge ตอนสัมภาษณ์เมื่อกี้ว่าลองไปนับกันดูได้นะครับเพราะว่าในกล้องก็ถ่ายติดจริงๆมีตอนนั้นมีเอ็กต้า10
อืม
คนแต่มานับหัวเนี่ยเกิน10อีก
อ่า
แล้วก็เหมือนจะเอามาใช้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็
จริงเหรอคะพี่ออสคือตอนเราเห็นจาก
ใช้หมดแล้ว ไหนมาแล้วก็
ไหนๆก็มาแล้วก็เอาไปด้วยเลยละกัน
รับเชิญท่านเลย
มอนิเตอร์ตั้งแต่แรกป่ะคะหรือว่าเพิ่งมาเห็นตอนตัดต่อ
เห็นตอนตัดต่อครับเห็นตอนตัดต่อคือทำมอนิเตอร์เราไม่รู้ว่ากี่คนอยู่แล้วคือเราไม่นับอยู่แล้วคือผู้มาเป็นผู้กำกับมากี่คนก็เข้าฉากมาเลยแต่ว่าพอตอนแต่ว่าน้องๆเนี่ยเขานับกันนะครับเขานับว่าเขาเอ้ยทำไมนั้นมีคนนี้ข้างๆเขาไม่มีคนนี้อะไรเงี้ยเราก็เอาเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อันนี้เวอร์ชันที่เห็นนะแต่ของผมเป็นเวอร์ชันเสียงพวกเราเป็นเวอร์ชันเสียง
ครับ
ใช่เวอร์ชันเสียงสามคน
อ๋อ ใช่ก็คือตอนนั้นน่ะเป็นถ่ายกันอยู่3คนแล้วเนี่ยมีผมมีอเล็กซ์มีพี่
อ่า
ใช่
โก๊ก
นั่งอยู่ในรถค่ะใช่
แล้วมันมีเสียงหัวเราะออกมาจนแบบดังถึงขั้นที่ว่าพวกผม3คนต้องหยุดเพื่อคิดว่าแบบว่ายังไงมันเข้าไมค์แน่ๆ
ก็คิดว่าแบบพี่ออสจะสั่ง cut ด้วยซ้ำใช่
ใช่ว่าใครสักคนใน แต่พอไปถามข้างนอกก็คือไม่มีใครได้ยินเลย
คือได้ยินกันแค่สามคน
ได้ยินแค่ 3 คน
แค่สาม
ได้ยินแค่3 คนคือเสียงหัวเราะผู้ชายเสียงต่ำๆครับแบบฮ่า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 
ดังมาก
เออเออใช่ใช่ใช่
แค่นั้นแล้วพี่ออสก็บอกว่าเห็นเงียบกันนึกว่า
ใช่
take time
อ่า
ไม่ได้ take time
ไม่ได้ take time ครับ
ไม่ได้ take time ค่ะ
ไม่ได้ take time เลย
แล้วก็ตัดใช้
น้องมีนนับเจอไหมครับตอนถ่าย
มีเป็นไงครับได้เจอไหม หลับครับ
รับตลอด
หลับตลอด
ครับหลับครับ
พี่ฝนล่ะคะ
เลยรอดครับ
พี่ฝนเจอไหมคะ
พี่ฝนเจอบ้างไหม
บรรยากาศเป็นยังไงคะพี่ฝน
ก็ ส่วนของแม่อาจจะไม่ได้เข้าร่วมกับน้องตลอดนะคะของฝนเองก็อาจจะวุ่นวายอยู่กับการแบบ กับลูกอะไรอย่างเงี้ย
ห่วงลูก
<laughs> กับลูก
เลย
วุ่นวาย
ก็
ไกลผีหน่อย
ใช่เลยก็เลยจะไกลผีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะปวดแค่ปวดหัวกับลูกก็เต็มที่แล้วค่ะ
ก็แย่แล้ว
ปวดหัวขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อุ้ยเอาไงดีอะพี่
กับลูก
แปลว่าจริงๆก็คือยังแบบมีกลิ่นอายความเป็นหนังไทยที่หลายคนยังแบบคิดถึงอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับก็ยังเป็นกลิ่นอายของ หนังไทยหนังสยองขวัญหนังผีไทยที่
ถูกจริตคนไทย
ใช่ครับที่อยู่ใกล้ตัวกับคนไทยอยู่แล้วเรื่องความเรื่องอาถรรพ์เรื่องของความน่ากลัวความลี้ลับแบบเนี้ยคนไทยมันใกล้ใกล้ตัวกันอยู่แล้วนะครับก็เราก็เอาบรรยากาศนี้มาให้คนไทยได้เห็นในหนังเรื่องนี้ครับ
อ่ะให้พี่ออสฝากนิดนึงค่ะ อยากให้ไปดูหนังไทยกันเยอะ
ครับยังไงก็คือหนังไทยเราก็ยังอยู่คู่คนไทยมาหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยินดีดีใจมากที่คนไทยก็กลับมาดูหนังไทยกันเยอะขึ้นนะครับก็ดีใจมากก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องพี่วรรณมาสอนนะครับ15 พฤษภาคมนี้นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ทุกโรงภาพยนตร์
ๆโอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไว้
อินเสิร์ตไหม
อินเสิร์ต
Welcome to Star Society.